กล้วยด่างของแม่ศรีนวล กำลังงาม ชมทุกวัน แล้วก็วันนี้ เขาก็ได้แทงหน่อออกมาแล้ว ออกมาหนึ่งหน่อค่ะ แต่ยังไม่รู้นะคะว่าจะด่างไม่ด่าง ต้นเขาก็จะประมาณนี้ค่ะ ต้นไม่ใหญ่เท่าไหร่ค่ะ รอลุ้นหน่อของเขานะคะ ว่าจะเป็นยังไง จะด่างหรือไม่ด่าง หรือจะยังไง แต่ต้นแม่เนี่ยสวยมาก ใบแก่นะคะ ถึงจะออกด่าง ขาว ถ้าใบ ไม่แก่เท่าไหร่ก็จะสีประมาณนี้ หรือใบที่อ่อนนี่เพิ่งกลางใบนะคะ ก็จะประมาณนี้ยังไม่เห็นลายค่ะ